ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ออกไป ออกไป หนูว่าเหรอออกไป เออออกไป ไม่ออกพี่ โอเค ไม่ออกค่ะ โอเคออกไปผมก็ ไม่ออก โอเคได้โอเค
อยู่ดอยอินทนนท์แล้วครับ ตอนนี้หกโมง หกโมง สามสิบแปด อุณหภูมิเจ็ดองศา พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว สวยไหม
ใครเป็นคนสนับสนุนให้ซื้อเครื่องบินรบกริพเพนที่ไปทิ้งไข่ที่กัมพูชา
คุณวิโรจน์ใช่ไหมอ่าใช่ก็ยังก็ยังขอบคุณเขาเนาะคุณวิโรจน์ยังขอบคุณ
ใช่ ครับ ใช่
ยังมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่ามีคลิปสั้นบอกว่าพรรคประชาชนอยู่ตรงข้ามทหารไม่จริงเลยจ้ะแม่เราสนับสนุนภารกิจที่จำเป็น
อืม อืมอืม อืมอืม
เรือเครื่องบินรบกริพเพนเรือฟริเกต
ใช่
สวัสดิการทหารคนตัวเล็กตัวน้อยสนับสนุนหมดเลยจ้ะแม่ที่เราเห็นแย้งอยู่อย่างเดียวจ้ะแม่ขออนุญาตถ้าทหารมาปฏิวัติรัฐประหารเราไม่เห็นด้วยแค่นั้นเลย
เข้าใจ
สมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหาร พอตัดรถถังมันซื้อเรือ พอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำพอตัดเรือดำน้ำมันซื้อเครื่องบิน พอตัดเครื่องบินมันเอาไปซื้อกางเกงใน
บางบอนเดือดวินตะเพิดไอซ์รักชนกออกไป ด้านวันอยู่บำรุงเว้นวรรคการเมืองชีวิตสุดชิลดูไว้บทเรียนบางบอนในช่วงที่ทุกพรรคการเมืองค่ะกำลังเร่งกันเดินสายหาเสียงซึ่งตอนนี้ digital footprint พรรคส้มก็เต็มโซเชียลสะท้อนประชาชนตื่นรู้มากขึ้นแม้บางส่วนยังหลงเหลือพวกที่หลอกตัวเองปิดหูปิดตาไม่ยอมเสพข่าวจากแหล่งอื่นจนมองไม่เห็นว่าพรรคส้มมีการด้อยค่าทหารมากขนาดไหนและยังมีการหลงเชื่อคำโกหกของพรรคส้มที่พยายามจะปฏิเสธเรื่องของการด้อยทหารด้วยทั้งยังมีหลักฐานค่ะอยู่เต็มโซเชียลมีเดียอาทิที่สสพรรคส้มชลบุรีมีการโพสต์ว่ากองทัพส้นบาทาและผู้สมัครสสส้มกรุงเทพมหานครที่เคยบอกว่าเปลี่ยนงบกองทัพมาเป็นสวัสดิการผ้าอนามัยเพราะผ้าอนามัยจำเป็นมากกว่าเรือดำน้ำและหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะอย่างเท้งณัฐพงศ์ก็ยังไม่ละอายใจกล้าที่จะพูดโกหกกับประชาชนว่าสนับสนุนอนุมัติซื้อบินรบกริพเพนเคลมเอาไปเป็นผลงานของตัวเองอย่างไม่อายและไอซ์รักชนกค่ะก็มีการเอาเรื่องที่บิดเบือนนี้ไปปะทะคารมกับแม่ค้าตลาดนนทบุรีช็อตๆอย่างไร้สำนึกพอขุดค้นข้อมูลค่ะก็พบว่าฝ่ายค้านพรรคประชาชนหรือว่าพรรคส้มทั้งพรรคค่ะไม่ได้มีส่วนร่วมอนุมัติเลยแต่อย่างใดโดยนายสุรวิทย์วีรวรรณคอลัมนิสต์ประจำเครือผู้จัดการได้มีการแสดงความคิดเห็นบน เฟซบุ๊ก ว่าจริงแค่ไหนที่พรรคประชาชนบอกว่าเป็นคนสนับสนุนซื้อกริพเพน ที่พรรคประชาชนพยายามอธิบายกรณีถูกตั้งคำถามเรื่องด้อยค่าทหารและยกตัวอย่างว่าพวกเขาสนับสนุนการซื้อเครื่องบินกริพเพนโดยเทงณัฐพงษ์ใช้คำว่าเอาไปทิ้งไข่ในเขมรนั้นหากจะพูดกันด้วยข้อเท็จจริงจำเป็นจะต้องเล่าให้ครบทั้งกระบวนการและลำดับเวลาไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นการอธิบายทางการเมืองที่ตัดตอนจนทำให้คนฟังเข้าใจคลาดเคลื่อนไทม์ไลน์เรื่องนี้เริ่มต้นชัดเจนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเกิดการปะทะตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชารอบแรกเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้บรรยากาศด้านความมั่นคงตึงเครียดและกระแสสังคมในประเทศเอ็นเอียงไปทางการสนับสนุนกองทัพอย่างเด่นชัดหลังจากนั้นไม่กี่วัน ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนในฐานะฝ่ายบริหารการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นในครม.ไม่ได้เกิดในสภาและไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายค้านไม่ว่าจะพรรคใดเพราะฝ่ายค้านไม่มีอำนาจไม่มีที่นั่งและไม่มีสิทธิ์ลงมติในขั้นตอนดังกล่าวตั้งแต่ต้นแต่ต่อมาช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีจึงถูกนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่สองและสามนี่คือจุดเดียวที่ฝ่ายนิติบัญญัติเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ต้องย้ำให้ชัดว่าเป็นการโหวตงบประมาณทั้งฉบับไม่ใช่โหวตแยกเป็นรายโครงการและไม่ใช่การโหวตซื้ออาวุธเป็นรายชิ้นไม่มีสสคนใดหรือพรรคใดกดปุ่มว่าเห็นชอบการซื้อกริพเพนได้โดยตรงในบริบทเวลานั้นซึ่งเป็นช่วงหลังการปะทะชายแดนสดๆและสังคมกำลังหนุนกองทัพอย่างหนักแทบไม่มีพรรคการเมืองใดกล้าออกมายืนคัดค้านงบกลาโหมอย่างเปิดหน้าการโหวตรับงบประมาณในสถานการณ์เช่นนี้จึงเป็นการตัดสินใจเชิงโครงสร้างของสภาโดยรวมไม่ใช่จุดยืนพิเศษหรือผลงานทางการเมืองของพรรคใดพรรคหนึ่งอีกประเด็นที่อาจจะหยิบมาอ้างเพื่อเบี่ยงคำถามคือการบอกว่าพรรคประชาชนโหวตสนับสนุนในชั้นกรรมาธิการซึ่งหากอธิบายให้ตรงตามข้อเท็จจริงก็ต้องย้ำให้ชัดเจนว่าคณะกรรมาธิการงบประมาณไม่มีอำนาจอนุมัติในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นหน้าที่ของกรรมาธิการคือการพิจารณาตรวจสอบและเสนอแนะงบประมาณในภาพรวมไม่ใช่การตัดสินใจเชิงนโยบายหรือการเลือกซื้ออาวุธรายโครงการและที่สำคัญกว่านั้นการอนุมัติจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนเกิดขึ้นไปแล้วในชั้นคณะรัฐมนตรีก่อนที่งบประมาณจะเข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการเสียอีกกล่าวอีกนัยหนึ่งคือเมื่อเรื่องมาถึงชั้นกรรมาธิการการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ได้ถูกกำหนดไว้แล้วโดยฝ่ายบริหารสิ่งที่กรรมาธิการทำได้มีเพียงการไม่ย้อนคัดค้านหรือไม่เสนอให้ตัดงบในภาพรวมซึ่งไม่อาจนับว่าเป็นการโหวตให้ซื้อหรือเป็นเหตุให้เกิดการซื้อได้ในทางตรรกะดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาชนสามารถอ้างได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดไม่ใช่การโหวตให้ซื้อกริพเพนแต่เป็นเพียงการไม่คัดค้านงบประมาณทั้งฉบับในช่วงหลังการปะทะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมปกติของแทบทุกพรรคภายใต้บริบทเดียวกันและไม่อาจนำมาขยายความว่าเป็นผู้ผลักดันหรือเป็นเจ้าของการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์นั้นได้อย่างซื่อสัตย์ต่อข้อเท็จจริงเมื่อวางไทม์ไลน์ทั้งหมดไว้ตรงหน้าจะเห็นได้ชัดเจนว่าการซื้อกริพเพนเป็นการตัดสินใจของฝ่ายบริหารในครม.ที่เกิดขึ้นหลังการปะทะชายแดนรอบแรกส่วนการผ่านงบประมาณเป็นบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติโดยรวมในเวลาต่อมาภายใต้ข้อจำกัดของระบบและแรงกดดันทางการเมืองไม่มีจุดใดเลยที่สามารถนับเป็นผลงานโดยตรงของพรรคประชาชนหรือของพรรคใดพรรคหนึ่งได้อย่างตรงไปตรงมาปัญหาที่แท้จริงจึงไม่ใช่เรื่องใครสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนทหารแต่คือการใช้ถ้อยคำทางการเมืองที่ข้ามขั้นตอนและบริบทจนทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าพรรคฝ่ายค้านมีบทบาทในการโหวตซื้ออาวุธทั้งที่ในความเป็นจริงไม่มีการโหวตซื้อกริพเพนในสภามีเพียงการลงมติผ่านงบประมาณทั้งฉบับตามขั้นตอนของฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นจากเรื่องราวทั้งหมดค่ะเมื่อประชาชนตาสว่างแน่นอนว่าแรงกระเพื่อมย่อมส่งผลสะท้อนกลับไปกลายเป็นกรรมติดตัวพรรคส้มล่าสุดค่ะในโซเชียลได้มีการแชร์คลิปวินบางบอนไล่ตะเพิดไอรักชนกออกไปโดยในเพจชุนอัปเดตค่ะได้มีการลงคลิปพร้อมกับมีการระบุว่าน้ำแข็งโดนพี่วินบางบอนเขตตัวเองไล่เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ออกไป หนูว่าเหรอออกไป เออออกไป ไม่ออกพี่ โอเค ไม่ออกค่ะ โอเคออกไปผมก็ ไม่ออก โอเคครับโอเค ไม่ออก
รับนี่หน่อยไหมครับพี่
โอเค สักวันหนึ่งเดี๋ยวพวกพี่ก็ต้องเข้าใจสิ่งที่หนูทำ
ซึ่งยังมีอีกหลายคลิปค่ะที่พรรคส้มโดนชาวบางบอนไล่ส่วนทางด้านของวันอยู่บำรุงเจ้าถิ่นบางบอนเก่าที่ตระกูลอยู่บำรุงค่ะดูแลชาวบางบอนมานานหลายทศวรรษล่าสุดชีวิตสุดชิลค่ะท่องเที่ยวอย่างสบายใจเหมือนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากที่มีการลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและขอเว้นวรรคไม่ลงสมัครสสในการเลือกตั้งครั้งนี้โดยบอกว่าจากนี้จะขอพักขอใช้เวลาอยู่กับครอบครัวขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐทุกๆท่านการเมืองต้องดูกันยาวๆโอกาสหน้าพบกันใหม่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งบทเรียนจากบางบอนที่สะท้อนไปสู่เขตอื่นๆและจังหวัดอื่นๆว่าเคยเลือกพรรคส้มแล้ววันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายข่าวนี้ค่ะกันไปด้วยคลิปของนายวันอยู่บำรุงที่ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์จะชิลขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ดอยอินทนนท์แล้วครับ ตอนนี้หกโมง หกโมง สามสิบแปด สามสิบเก้านาที คนเยอะมาก อุณหภูมิเจ็ดองศา พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว สวยไหม คนขึ้นมาเต็มเลยนะครับ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า